ไข่หงดี
ไข่หงส์
ห่อหมกดี
ห่อหมก
ปลาช่อน
แล้วอะไรอีก
หลายอย่างนะกินทุกอย่าง
ดีทุกอย่าง
ไส้กรอกไส้กรอก
ไส้กรอกดี ดีหมดเลยปะอันน้ำพริกไม่ดีอ่ะ
น้ำพริกก็ดีไก่ย่างก็ดี
มาจากไหนนะมาจากไหน
วัดคลองสองพยอมมัธ
พ
วัด
ยอม
ยอมวัดพยอม
พยอม
วันนั้นเขาบอกว่าอะไรพ่อค้ากุ้งตลกว่ะ
ไม่มีใครชมหน้าตาดีเลยนะ
ไม่เขาบอกว่าตลก
โอ้
ร้านกุ้งอันไหนล่ะป้ายอ่ะป้ายอยู่ไหน
เอาไปไปไปพ่อแล้ว ขอบคุณครับพี่ ครับวันนี้ตัวใหญ่ครับวันนี้ตัวใหญ่
ไหนอ่ะ โอ้พี่
การันตีสีส้มทุกตัวครับ
เขาบอกว่าร้านนี้ต้องมีตาทุกตัว
เผาแล้ว มีตาแล้วก็สีส้มทุกตัวครับ
ถ้าไม่มีตาเคลมได้
เคลมได้ครับพี่
พูดแบบวันนั้นดิล่ะ เอาพูดแบบวันนั้นเลย
ก็คือกุ้งของเรานี่คือมีมีตาทุกตัวครับลองสังเกตดูว่าตาเนี่ยกุ้งเนี่ยเราสามารถถือสองมือได้มันจะไม่เหมือนปลาที่เราจับสองมือไม่ได้ เราจับปลาสองมือ อันนี้ไม่น่าจะดีนะ
ช่วยช่วยช่วยขำหน่อยช่วยหาหน่อยพี่เออ
แม่
มีตาครับมีตา
เคลมได้
โอ้มีตา
มีตามีแววไหม
อ่า
สวยๆสด
อย่างนี้เลยถึงว่าบ้านไม่ค่อยกลับ
เออ
ๆต้องมีความซื่อสัตย์พี่ยาบอก
นี่
ต้องมีความซื่อสัตย์
มีคนขำอยู่ข้างหลังนู่นน่ะ
คนขับข้างหลังอยู่ตรงโน้นทุกคน ต้องมีสีอะไรนะคะพี่
สีส้มครับสีส้มทุกตัวครับ
โอเคสีส้มนะจ๊ะ
การันตีสีส้ม ไม่นอน
ร้านนี้เป็นร้านมาใหม่นะจ๊ะทุกคนจ๋า
ขายได้กี่กล่องแล้ววันนี้ ร้อยกว่า
โอ้
โอ้
เพิ่งทำทำไปขายไป
นี่จ้ะทุกคน
พูดเบาๆ ขายดีก็พูดเบาๆ เก็บไว้ในใจขายดีเก็บไว้ในใจ ได้ยิน ขายดีก็บอกว่าก็ได้
นี่มาใหม่
นี่ไงลูกชิ้นอร่อย
อ๋อ
นี่ไงลูกชิ้นร้านนี้อร่อย
มาใหม่วันแรกเลยเหรอครับ
ใช่อร่อยมาก นี่คือว่าอร่อยจริง
ที่ปากคลองอ๋อ
บ้านเป็นโรงงานผลิตเองนะคะ
อ๋อทำเองเหรอครับ
แต่มาเพื่อให้
ลองชิมดูฮะ
หาด้วยดาวที่จะมาขายอ่ะ อืม อืมเก็ดีเลย เอ่อ
อาหารเจนะคะ
ไม่ไม่ไม่มีของครับตอนนี้
ค่ะ เส้นตามนี้นะทุกคน กล่องเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ยี่สิบห้าเลยจ้า เป็นอะไรนะ รถคันให้ซะแล้ว
ลืมลืมพี่ยาลืมบอกลืมไป
โอ้โหก็ตาเป็นใส่ตึง
ลืมมันเป็นสายสืบอยู่
อ๋อเป็นสายทรงสืบทรงสืบ
บอกเขาไปแล้วทำไงดีอ่ะ
เขาไม่เชื่อเรา
เขาไม่เชื่อเหรอ
เราเชื่อเป็นพ่อค้ามากกว่า
ถ้าถ้าบอกว่าเป็นรปภนี่เขาเชื่อเลยไหม
โอ้ยรถรถรถคันเลยพี่
นี่นะลูก
วัน
ร้านนี้นะทุกคนจ๋าเป็นร้านสำหรับเอ่อก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ทุกคน ตามนี้เลยจ้ะสิบห้าบาทนะ มานั่งทานได้เลยจ้ะ เอฟ ซี พี่ยานะทุกคนจ๋าถ่ายรูปอยู่นะ
อ่า ไม่ใช่ทอดถ้ากล้วยทอดมาครับกล้วยทอดมามาทุกวันกล้วยทอดมาทุกวัน อยู่ลานบนนะกล้วยทอดอยู่ลาน
เอฟ ซี เอฟ ซี พี่ยานะคะ นะ เดี๋ยวตามพี่ยาไปต่อนะทุกคน
ใช่ให้ไหมครับ
นี่นะร้านข้าวหลามอยู่ด้านนี้ ส่วนด้านนี้เป็น อาทิตย์วันมาวันเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะเข้าช่องเฟซที่ห้าบาทจ้ะ
แล้วยังไม่ทันจะบ่าย
ขายที่อื่นสามสิบสามห้านะ ก็ถึงคนรุมเยอะเลย
ที่มาได้นะ เฮ้ยคนนั้นน่ะที่ขายอยู่ก่อนหน้านั้นน่ะ
ที่ว่าตอนนั้นเรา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 เอาไปก่อน
ใช่ท็อปอ่ะ
อ๋อถ้าพร้อมมาพร้อมแล้วก็มาได้เลย
คนรุมประมาณนี้เลยจ้ะลูกชุบ เดี๋ยวแอดแอบส่องให้นะทุกคน
ฮะ
บรรพต
บรรพต
บรรพตวิสัยเหรอ
นครสวรรค์
โอ้มาไกล เอฟ ซี มาไกลมาก
แล้วคิดว่าจะมาอีกไหม มาเห็นไหมแต่ละคนมาแล้วต้องมาอีกอ่ะ
มาอีกค่ะเพราะของถูก
นี
ใช่เขาบอกมาอีกค่ะเพราะของถูกมาก
่ลูกค้าบอกเองเลย
ดังๆบอกให้เขาได้ยินหน่อย
มาอีกค่ะเพราะของถูกมากเลยค่ะของพี่ยาค่ะอร่อยทุกอย่างค่ะ
อร่อยด้วย อร่อยด้วยค่ะ บ้านอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อยู่กรุงเทพค่ะ อยู่กรุงเทพ เพชรเกษม โอ้โหยังจะอุตส่าห์มาค่ะใช่
มาสิคะ ขนาดเขานครสวรรค์ไม่มาเลยไม่ใช่แล้วถ้ามาไม่ถึงพี่ยาไม่ใช่แล้ว
ขนาดนครสวรรค์ไม่ได้มาเลย ใช่โอ้โห ขอบคุณมากลูก
ต้มเลี้ยง ที่ใต้
เดี๋ยว อ๋อ
เลี้ยงทอดกฐิน
อันนี้มาจากไหนกัน
ลาดกระบัง
อืม
ลาดกระบังแล้วมากินข้าวถึงนี่เลยเหรอ
มามามาสองสามหนแล้ว
ฮะ
มาสองสามหนแล้ว
มาสองสามหนแล้วครับ
โอ้ มาแล้วติดใจไหม
อ่านี่วันนี้พาเพื่อน มาอยู่
พาเพื่อนมาด้วยครับ
มาด้วยพาเพื่อนมาด้วยเขาจากจะมาเขาเคยจะดู
อืม อยากจะดูใช่ไหม
เราไม่ต้องพูดเลย
นี่ไปช้อปปิ้งหายไปเลย
จ้าลูก
เนื้อหมูเต็มเลยนะ
ค่ะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมคะ
บาย
อร่อยนี่
ขอบคุณมากทำไมซื้อเยอะจัง ทำไมซื้อเยอะจัง อ๋อมาประจำมาประจำ
ครับ
อ๋อ ลูกค้าจากสมุทรปราการนะคะ
บ้านนี้มั่งบ้านนี้มั่ง เอาบ้านนี้ทำไมไม่กินอ่ะ
ไปเยี่ยม
เอาบ้านนี้มาจากไหนเอ่ย มาจากเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
โอ
โอ้้
ทำไมมาไกลแท้
มาไกลมาก
มาสามรอบแล้ว
ทำไมถึงอยากมาหาพี่ยา ตามตามกระแส ตามกระแส
อ๋อ
อืม
นี
แล้วรู้สึกเป็นไงมาเจอกับพี่ยาแล้วก็เจอกับพวกพ่อค้าแม่ค้ารู้สึกเป็นยังไงบ้าง
่
อืม
ขายถูก
ใช่จริงอย่างที่พี่ยาบอกไหม ขออะไรก็ให้ อืมขออะไรก็ให้แม่ค้าโรงงานเรานิสัยดีจริงไหม
อ๋อ
ขอถ้วยขอช้อนก็ให้ใช่พี่ยาน่ะคือเรารู้เลยว่าแม่ค้าที่เนี่ย
อืม
คือพี่ยาน่ะสัมผัสกับเขามานานแล้วไงพี่ยารู้ว่าแม่ค้าที่เนี่ยเขาเป็นคนดี นะขอบคุณมากนะที่มาช่วยเขานะ มาจาก เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
โอ้โห
แล้วจะมาอีกไหม
อ่าครับ
มา <laughs> ไปขอบคุณมาก
มีปลาแถวนี้ด้วยครับ
มาค่ะมาค่ะเอามาบ้านนี้มั่งบ้านนี้มาจากไหนกันเนี่ย บ้านนี้มาจาก
อ๋อ มาจากกรุงเทพครับผู้ฟาร์ม
มาจากกรุงเทพโอ้ขอบคุณมากเลยนะอุตส่าห์มานะมาจากกรุงเทพเนี่ยสองคนเนี้ย ทำไมซื้อเยอะจัง
กลับไปฝากที่บ้านนะน้ำพริกลองกิน
โอ้โห
อืม
ครับ
นี
ลองชิมอร่อย
่
ขอบคุณมากเลยนะที่มานะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณจริงๆเลยที่มาช่วยพ่อค้าแม่ค้าแถวเนี้ย
ครับผม
ไม่ไม่สนค่ะ มันมันคือพลังค่ะ
มันคือพลังค่ะพี่
ดราม่าคือพลังค่ะ
อืม
ขอบคุณมาก
ใช่
เราจะได้คนมาดูเยอะๆ คนต้องมาดูเองค่ะ ว่า
ใช่
นี
จริงหรือไม่จ่ริง
ต้องมาสัมผัสเองนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราอย่าไปสนดรา
มาสัมผัสแล้ว
เอฟซีนะ
ม่า
รู้สึกเป็นไงโรงงานพี่ยา
มาหาพี่ป๋องครับ
สุดยอดเลยค่ะ
ไม่ต้องให้พี่ยาชิมมาหาพี่ป๋อง
มันทำให้คนมีอาชีพเพิ่มขึ้นเยอะ
มาอยาก อยากมาจอยเหมือนกันค่ะ
แต่
มาเลย
คนดูว่ามาจอยเพราะ
อยู่ไกลจัง
เนี่ยเนี่ยร้านเนี้ยร้านเนี้ยวันที่หนึ่งให้ขายฟรีเนี่ย
ว่ามี ใช่ โอ้
เสียแต่ค่าขยะ
แล้วเสร็จเมื่อไหร่คะพี่
วันที่หนึ่งเนี่ย
ที่ถึงจะถึงนี่เอง
โอ้เร็วจังเลยอ่ะ
เอาเสื้อผ้ามือสองมากองขายเลย
อืม
เพราะพี่ยามั่นใจว่าทุกบ้านต้องมีเสื้อผ้ามือสอง
เร็วเนาะ มีอยู่แล้วค่ะ เยอะมาก
อะไรที่เราไม่ได้ใช้ อยู่ในบ้านเนี่ยเอามากองขายเลย
โอ้
หาเงินแบบสบายเลย
โกดังนี้อย่างเดียวเหรอคะ
เนี่ยเฉพาะลานปูนเนี่ย
ยิ่งดราม่าล่ะค่ะ
เป็นลาน
ยิ่งมาต้องมาดูค่ะ
อืม
มันเป็นพลัง
ขอบคุณค่ะพี่ยาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ ขอบคุณค่ะ
อร่อยจริง อร่อยจริงค่ะ
มาสัมผัสตัวพี่ยาเป็นๆเนี่ยมา แล้วจะรู้ว่าพี่ยาเป็นคนแบบไหน
เห็นแต่ใน YouTube ใช่ไหม
พี่เอิร์ธ confirm ใช่ไหม
อะ
พี่เอิร์ธ confirm ใช่ไหม
ไม่อันนี้พี่ยาไม่พูดถึงคนอื่น พี่ยาอยากให้ทุกคน
<laughs> มาเพราะพี่เอิร์ธนะเนี่ย
อ่านั่นแหละ
มาเพราะพี่เอิร์ธนะเนี่ย
พอเรามาเห็นแล้วเราก็เออเนาะมัน
เดี๋ยวทีมงานต้องชิมค่ะ ทีมงานต้องชิมค่ะ ทีมงานต้องเอฟ
ได้ มามา
อร่อย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ยา
อย่าลองชิมเมนูใหม่ของแฟนนะคะ
อันนี้เป็นวันแรกเลยใช่ไหมขายวันแรกเลยใช่ไหม
วันแรกแก้วอะไรเนี่ย
สามสิบค่ะ
อร่อยว่ะ
ปั่นสามสิบบาทครับนี่มะพร้าวปั้นนมสดนะครับ
อร่อยอร่อยอร่อยพอดีเลยไม่หวานเกินไป
อยู่ได้ประมาณอาทิตย์นึงค่ะ แต่พี่ต้องเปิดนี่ออกนะ
พี่โทรหาพี่ป่องเลยนะครับคุณนกคุณนกหาพี่ป่องเลย
ไปไปโทรหาพี่ป๋องเลยนะ
ไม่งั้นมันจะอับ
ครับ
มาครับ
เพราะว่า
โอ้อำเภอเมืองก็ไกลอยู่นะกว่าจะมาถึงนี่ก็ไกลอยู่ มามาสองคน
พี่ยาพาเยี่ยมลูกค้านะคะทุกคนจ้ะ
มาจากไหนเอ่ย มาจากปาเวศ
ส่วนมาก
อันนี้กินอะไรปลาหมึกย่าง
พี่ยาก็จะถามว่า
ก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นไง ก็อร่อยมาไปมาไป เฮ้ยเจ้าของร้านนี้ไปไหนเนี่ยเจ้าของบ้านนี้
แต่เดินหาซื้ออะไรเพิ่มแน่
มามามาอันนี้มาจากไหนเอ่ย
สระบุรี
สระบุรีโห
สระบุรี
โอ้มาไกลมาก
บ้านเพื่อนพี่ยาเลย เพื่อนพี่ยาอยู่สระบุรีนะ ที่ขายปลาแค่ปลาทอดอ่ะ
อยู่แถวไหนครับ
อยู่แถวอะไรนะหินกอง
อ๋อผมอยู่ เฉลิมพระเกียรติ
ลูกค้ามาไกลมากเลยทุกคน
อันนี้มาเที่ยวหรือมากินเฉยๆ
ปกติพักอยู่คลองสองเนี่ยครับ
อืม
มาครั้งที่สองแล้ว
อ๋อครั้งที่สองแล้ว
ดีไหมมาโรงงานเราดีไหม
ดีฮะของกินเยอะ
ดี เขากินเยอะ
อืม
เสร็จแล้วลง